คันนี้เลขไมล์เพียง หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน โลเท่านั้นนะคะ กับตัว โตโยต้า Revo สองจุดสี่ เอ็น ที แซด Edition ปี สองพันยี่สิบสาม นะคะ กับไมล์ หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน โล รถปีเดียวนะคะ คันนี้บอกเลยนะคะ เป็นตัวเตี้ยหน้าหล่อนะคะ ทรงเท่ๆเกียร์กระปุกเลย ใครกำลังมองหาคันนี้อยู่นะคะ ดูคลิปนี้ให้จบเลยนะคะ รายละเอียดต่างๆ detail ต่างๆ อยู่ในคลิปเต็มเรียบร้อยแล้วนะคะ เราไปชมคลิปเต็มกันเลยค่ะ
Okay, let's go.
สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ๆทุกท่านเลยนะคะ กลับมาพบกับลูกหมูเพชรยนต์อีกเช่นเคยนะคะ วันนี้ลูกหมูพารถเข้าใหม่มาให้ชมกันนะคะ คันนี้บอกเลยโคตรคุ้มพี่ๆขา ราคานะคะลดลงมาจากป้ายแดงนะคะ เกิน ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วนะคะ กับคันนี้เลยนะคะ โตโยต้า Revo สองจุดสี่ เอ็น ที แซด Edition นะคะ ปี สองพันยี่สิบสาม สีเทาดำแบบนี้นะคะ สวยๆเท่ๆเลยนะคะ กับราคา สี่แสนสี่หมื่นเก้าพัน กับเลขไมล์เพียง หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน โลเท่านั้นนะคะ คันนี้ผ่อนเริ่มต้นที่ แปดพันหกร้อย นะคะ เหมือนผ่อนป้ายแดงเลยพี่ๆค่ะ เพราะเลขไมล์เพียง หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน โลเท่านั้นนะคะ กับราคา สี่แสนสี่หมื่นเก้าพัน นะคะ ใครสนใจคันนี้นะคะ มาจัดด่วนๆเลยนะคะ เหมือนได้ป้ายแดงเพราะไมล์แค่หมื่นโลนะคะ สวยๆงามๆแบบนี้มีที่นี่ที่เดียวที่เพชรยนต์ค่ะลูกพี่ นะคะใครนะคะอยากมาดูรถด้วยตัวเองนะคะ มาได้เลยนะคะ บริษัทของเราตั้งอยู่ที่ถนนเสรีไทยนะคะ ซอยเสรีไทย หกสิบแปด แยกหนึ่งเลี้ยวซ้ายเข้ามานะคะ จะเจอบริษัทของเราเลย ใครมาไม่ถูกนะคะ โทรหรือทักหาลูกหมูได้เลย เบอร์ลูกหมู add ไลน์ขึ้น เดี๋ยวส่งพิกัดไปให้นะคะ รถมีให้เลือกมากกว่า สี่ร้อย คัน พี่ๆการันตีทุกคันเลยนะคะ ว่าเป็นรถเกรด เอ ไม่มีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำกับสีกอไม้แน่นอนนะคะ ใครนะคะอยากได้รถนะคะ บอกเลยออกได้ทุกอาชีพนะคะ ขอแค่มีเอกสารยืนยันรายได้ชัดเจนเท่านั้นพอจบ นะคะ มีเครดิตไม่มีเครดิตมาคุยกันนะคะ ลูกหมูช่วยทุกคันดันทุกเคสแน่นอนนะคะ คลิปนี้นะคะ ลูกหมูมีโปรโมชั่นดีๆมาให้นะคะ คลิปนี้นะคะ ลูกหมูแถมประกันฉุกเฉินให้ฟรี หนึ่ง ปีเต็มสำหรับใครที่มาออกรถกับลูกหมูนะคะ ประกันฉุกเฉินนี้นะคะ มีมูลค่า ห้าพัน บาทนะคะ แจกแจงรายละเอียดอีกทีหนึ่งนะคะ วันที่พี่ๆมารับรถนะคะ แต่บอกเลยโคตรคุ้มพี่ๆประกันฉุกเฉินนะคะ อย่างเช่นพี่เนี่ยเดินทางอยู่นะคะ บนท้องถนนรถยางแตกขึ้นมานะคะ ต้องเรียกรถสไลด์นะคะ ขั้นต่ำ สามพัน นะคะ แต่ทีนี้ที่ลูกหมูแถมให้เป็นประกันฉุกเฉินใช่ไหม นะคะ ประกันฉุกเฉินนี้นะคะ ฟรีนะคะ เรียกรถสไลด์รถยกนะคะ มาได้เลยไม่เสียค่าใช้จ่ายนะคะ ไม่จำกัดจำนวนครั้งด้วยภายในหนึ่งปีนะคะ มีให้คุ้มๆเลยนะคะ แล้วก็มีอีกสี่รายการนะคะ เดี๋ยวมาอธิบายให้ฟังอีกทีหนึ่งเนาะ อ่ะ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันที่ตัวรถเลยนะคะ ดูที่หน้าอ่ารอบๆตัวรถกันก่อนนะคะ ดูรอบๆตัวรถกันก่อนนะคะคันนี้ไม่มีร่องรอยเลยพี่ๆเป็นแม็กขอบสิบหกยางปียี่สิบสามด้วยนะคะสวยๆงามๆแบบนี้นะคะเราเดินพาชมรอบๆตัวรถกันก่อนนะคะก่อนที่เราจะพาไปดูด้านในกันนะคะ ด้านหลังสวยงามค่ะพี่ๆสีเทาดำนะคะหายากนะบอกเลยนะคะส่วนมากจะเข้ามาจะเป็นสีดำสีบอลส่วนใหญ่อันนี้เป็นสีเทาดำนะคะสวยงามมากๆคันนี้ อ่ะเดี๋ยวเรามาดูด้านหน้ากัน นะคะด้านหน้านะคะของตัวนี้นะคะหรือจะเรียกอีกทรงหนึ่งว่าอันเนี้ยเขาจะเรียกเขาจะมีฉายาอยู่นะคะเป็นตัวเตี้ยหน้าหล่อนะคะหน้ามันหล่อจริงนะคะเท่ๆเลยนะคะคันนี้นะคะได้เป็นไฟ multi reflector แบบนี้นะคะแล้วก็มีไฟอ่าไฟตัดหมอกคู่ล่างไม่มีนะคะขอโทษทีตามองไม่เห็นนะคะอ่ะมีไฟ multi reflector ให้แบบนี้ไฟเลี้ยวในตัวนะคะสวยๆแบบนี้เลยนะคะล่ะสันเหลี่ยมตัวรถพี่ๆเงาเงาคมๆแบบนี้เลยนะคะกระจังหน้าเป็นสีดำตัดกับตัวรถนะคะมีโครเมียมคาดให้หนึ่งเส้นแบบนี้สวยๆฉ่ำๆเลยนะคะเงาตาแตกไปเลยนะคะคันนี้นะคะ สี่แสนสี่หมื่นเก้าพัน ไมล์ หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน โลนะคะกับราคาผ่อน แปดพันหกร้อย นะคะคันนี้นะคะได้เป็นยางปียี่สิบสามแม็กขอบสิบหกเรียบร้อยไม่มีร่องรอยการเบียดเลยนะคะโป่งคุมล้อแนบชิดสนิทแบบนี้เลยนะคะ ตัวเบ้าโช้คค่ะพี่เดิมๆจากโรงงานเลยนะคะจะแต้มสีมาแบบนี้นี่คือสัญลักษณ์ของอ่า โช้คเดิมจากโรงงานนะคะพอดีหายใจไม่ทันขอโทษทีนะคะตัวโครงโครงสร้างรถต่างๆนะคะเดิมๆเลยไม่มีรอยขันไม่มีรอยไขแบบนี้เลยนะคะสวยงามนะสวยจริงนะคะคันนี้ข้อดีของรถของเพชรยนต์นะคะก็คือว่าเป็นรถเกรด เอ นะคะไม่มีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำกับสีกอไม้เล่มชำรุดสูญหายไม่มีที่เพชรยนต์แน่นอน นะคะใครใครเจอนะคะเอารถมาคืนคืนเงินให้เต็มจำนวนเลยนะคะคันนี้เป็นกระจกปรับแบบธรรมดานะคะยังไม่ได้ปรับพับไฟฟ้านะคะด้ามจับเป็นสีดำแบบนี้ นะอ่ะเดี๋ยวเปิดให้ดูภายในนะคะก่อนที่เราจะเข้าไปดูภายในนะคะพาไปดูโครงสร้างตัวรถกันก่อนนะคะโครงสร้างตัวรถนะคะเสาซีของเรานะคะหัวน็อตต่างๆไม่มีรอยขันไม่มีรอยไขเลยนะคะสวยๆเดิมๆนะคะเม็ดองเม็ดอาร์ตนะเรียงกันสวยแบบนี้เลย นะคะนี่คือเอกลักษณ์ของเพชรยนต์นะคะข้อดีของเขาก็คือว่าเป็นรถเกรด เอ แน่นอนนะคะรับประกันให้เลยนะอ่ะให้ดูนะคะตัวเม็ดอาร์ตนะคะตะเข็บต่างๆนี่เดิมๆเลยนะคะเอามือลูบไปเนี่ยยังลึกอยู่เลยนะคะเพราะไม่แค่หมื่นโลพี่กับรถปียี่สิบสามมารถแค่ปีเดียวนะคะแต่ราคาตกมากว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วนะคะไม่คุ้มให้มันรู้ไปนะคะคันนี้นะคะภายในได้เป็นตัวแคปแบบนี้นะคะได้เป็นด้านหลังนะคะได้เป็นเบาะผ้าแบบนี้นะคะตรงนี้ปูด้วยหนังนะคะคันนี้ได้เป็นเบาะผ้านะคะเบาะผ้านุ่มๆเลยนะคะสีดำคันนี้นะคะได้เป็นเกียร์กระปุกนะคะมีจอทัชสกรีนให้นะคะแอร์ใช้งานง่ายๆเลยนะคะเดี๋ยวเราให้ดูนะคะว่าเป็น เลขไมล์หนึ่งหมื่นหนึ่งพันเจ็ดร้อยยี่สิบสามโลของจริงนะคะ ไม่มีกอไมล์แน่นอนที่นี่นะคะ การันตีให้นะคะพี่ๆนะอ่ะ เดี๋ยวเราไปดูด้านหลังกัน นะคะ อ่ะให้ดูทีนิดนึงนะคะ จอทัชสกรีนแบบนี้เลยนะคะ ใช้งานง่ายค่ะพี่รถคันนี้เกียร์กระปุกขับมันๆเลย นะคะ ด้านหลังนะคะก็เป็นยางสวยๆแบบนี้นะคะ ไม่มีร่องรอยเฉี่ยวชนเลยนะคะ เลขโค้ดจากคัสซีนะคะสังเกตได้เลยนะคะ รถเกรด เอ นะคะ ต้องเป็นเลขโค้ดคัสซีเดิมนะคะ จากโรงงานไม่มีรอยต่อเพิ่มนะคะ สวยๆแบบนี้มีที่นี่ที่เดียวนะคะ กับตัว โตโยต้านะคะ Revo สองจุดสี่ เอ็น ที แซด Edition นะคะ ปี สองพันยี่สิบสาม นะ สี่แสนสี่หมื่นเก้าพัน นะคะ ผ่อนเริ่มต้นที่ แปดพันหกร้อย บาทเท่านั้นนะคะ เดี๋ยวเราไปดูตัวแหนบด้านหลังกันนะคะ แล้วก็เพลากลางกันนะคะ แม็กไลเนอร์ค่ะพี่ไม่มีร่องรอยเลยนะคะ สวยๆแบบนี้นะคะ ไฟนะคะเป็นไฟเดิมมาจากโรงงานนะคะ สวยเงาแบบนี้ไม่มีรอยเหลืองไม่มีรอยแตกเลยนะคะ โลโก้ทุกอย่างยังอยู่ครบนะคะ ป้ายนะคะ เดี๋ยวลูกหมูไปเปลี่ยนเป็นป้ายกรุงเทพให้นะคะ และสำหรับใครที่อยากได้รถคันนี้นะคะ ทักมาซื้อกับลูกหมู ลูกหมูติดกล้องหลังแถมให้ด้วยนะคะ กล้องหน้ากล้องหลังแถมให้จัดเต็มเลยนะคะ เพลากลางค่ะพี่ๆเดิมๆจากโรงงานนะคะ แหนบทั้งสองข้างยังอยู่ครบแบบนี้นะคะ นี่ยางอะไหล่มีให้เรียบร้อยนะคะ อันนี้เป็นป้ายเพชรบูรณ์นะคะ เพราะว่าเพิ่งเอ่อรับรถเข้ามานั่นเอง นะคะ คันนี้ เรามาดูด้านฝั่งนี้นะคะ ตัวโครงสร้างต่างๆ ก็ยังสวยแบบนี้เลยนะ คันนี้นะคะได้เป็นเครื่อง สองจุดสี่ นะคะ หรือ สองพันสามร้อยเก้าสิบหก ซีซี หนึ่งร้อยห้าสิบ แรงม้านั่นเองนะคะ เดี๋ยวเราพาไปดูตัวห้องเครื่องกันดีกว่านะคะ ว่าเลขไมล์น้อยเนี่ยห้องเครื่องมันจะเป็นยังไงนะคะอ่ะเดี๋ยวขออนุญาตเปิดห้องเครื่องให้สักครู่นะคะ เดี๋ยวเราพาไปเปิดดูกันเลย ถ่ายแบบเรียวๆเลยนะคะ พี่ๆค่ะ ไม่มีตัดต่อเลยนะ ไม่ต้องตัดต่อแล้วจังหวะนี้นะคะ เปิดให้ดูกันชัดๆเลยนะอ่ะเดี๋ยวขอสต็อปไปเปิดฝาเครื่องแป๊บหนึ่งนะคะ ไม่มีมือถือ อ่า เดี๋ยวเรามาต่อกันที่หน้าห้องเครื่องกันบ้างนะคะ อย่างแรกนะคะ ให้ดูตัวโครงสร้างต่างๆนะคะ เดิมๆแบบนี้นะ ไม่มีร่องรอยการชนนะ หัวน็อตไม่มีรอยขันไม่มีรอยไขเลย เม็ดอาร์ตเรียงกันสวยแบบนี้ไม่มีรอยบุบรอยแตกอะไรทั้งสิ้นนะคะ สติกเกอร์ต่างๆยังอยู่ครบแบบนี้เลย นะคะ ห้องเครื่องนะคะ สะอาดตาสะอาดใจเรียบร้อยนะคะ ของเหลวต่างๆเดี๋ยวลูกหมูเปลี่ยนถ่ายให้ใหม่นะคะ ไม่ต้องห่วงเลยนะคะ พี่เอารถไปใช้ให้สบายใจได้เลยนะ เอาไปไม่ต้องไปทำอะไรแล้วนะคะ เอาไปขับให้สบายใจได้เลยนะคะ กับคันนี้นะคะ โตโยต้า Revo สองจุดสี่ เอ็น ที แซด Edition ปี สองพันยี่สิบสาม นะคะ สี่แสนสี่หมื่นเก้าพัน ผ่อนเริ่มต้นที่ แปดพันหกร้อย บาทนะคะ สวยๆ งามๆ แบบนี้มีคันเดียวนะคะ พี่ๆ เพิ่งเข้ามาใครสนใจรีบทักรีบโทรหาลูกหมูได้เลยนะคะ วันนี้ลูกหมูขอตัวลาไปก่อนนะคะ เดี๋ยวพบกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ